มาครับพี่น้องครับผมเจอกันอีกแล้วอีสานพาเลาะนะครับ ตก เอาเดี๋ยว นี่บรรยากาศ ครับ ของอีสานพาเลาะไปทั่วไปทีบ ในแผนที่ อันนี้คือผู้ใดครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดีพี่น้องหมดทุกคนทุกคนนะครับผมวันนี้มามาติดเบ็ด คือเก่าแล้วครับผม ฝากช่องน้ำนะครับผมช่องอีสานอินดี้ Channel นะครับผม ค้นหา เลยครับผมอีสานอินดี้ Channel
อากาศแดดลมตกครับพี่น้อง เบิ่งมาชม บรรยากาศป่า จังหวัด เดอะซีรีส์ ว่าอยู่ อยู่บ่อยู่กะรอลุ้นกันพี่น้องโอ้
ครับ
หลุดใจ บ่ธรรมชาติ เนาะพี่น้อง เบิ่งกันเอา บรรยากาศแดดร่มลมตก ยามมื้อแลง พวกเขาก็ออกมา หาอยู่หากิน เป็นธรรมดาวิถี อีสานบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับกับช่องอีสานพาเลาะ
บ่หอดพุ่นครับ